โอ
อุ้ย้ออกอยู่ครับผม นี่นะครับผมนี่ แววเล่นไปอ่ะ เรียกว่า เฮ้ยเจ้าชายโก มิน ต้องบวยบิน จากบ้านเกิดเมืองนอน
ย่า
โอ้โหอันนี้อันนี้ก่อจริงๆนะผมขอกระแทกให้ดูได้ไหมครับ
เอาดิ
นี่นะอันนี้ของจริงนะทุกคน
ว้า ว้า
มันไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บ อืม อืม
โอ้โห
เดี๋ยวตอนนี้เอาออกให้กูก่อน
งั้นเราขอเรา
ติดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ
อุ้ยของจริงทุกคน
้
หัวกูติด
อันนี้ของแท้
หัวกูติด
โอ้โห มันไม่เข้านะครับเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องเอาเอาอีกทางนึงออกเนี่ยมันต้องหันหน้าไปทางนู้น
ทางนึงครับ อ่านี่พี่จะออกอยู่ครับผม โอ้โห
อ๋อ
มาผมขอลองมาพี่เอาเข้าเนี่ยครับ
ตายนี่มันต้องใส่ทางนี้ ต้องเอาหน้าออกมาทางนี้
อ๋อ หัวผมเฮ้ยเฮ้ยได้
อ่า นี่นี่นี่เอาหน้ามาทางนี้เออ เอาเงยเงยคอ
โอ้
เจ้าชายโก
ไอ้โกมิน
มินไหนลองดิ
ต้องบวยบิน โอ้ จัดไป นี่นะทุกคนของแท้ครับผมก็ไม่อยากก็ไม่อยากจะบอกครับผม คือทำยังไงก็ไม่เข้าครับ
ดูนะครับ
มีนิดเดี๋ยวมันจะติดเหลืองไหมครับ มันจะติดเหลืองไหม นั่นแหละ
ดูนี่ครับ ไม้ใหญ่เลยนะครับ
โอ้โห
อ้าว มาผมก็ของจริงครับผมอันนี้
ต้องเตะไม้หัก โอ้
โอ
ธรรม้ดาครับ
โคตรแข็ง
ธรรมดา ก็ธรรมดาครับ เอ๊ะโดนข้างหลัง
อ้อ อ้อ
ธรรมดาครับธรรมดานี่ธรรมดาจริง
แข็งไม่เข้าเลยครับ
ใช่ผม ลอง เอ้ยเอ้ยได้ได้ นั่นแหละครับผม คือสรุปเราไม่มีอะไรทำกันจริงๆหรอก
โคตรแข็งอะ
เราไม่มีอะไรทำ
ไปเราไปย่างปูกันต่อดีกว่าปล่อยกบแข็งอย่างเงี้ยเลย
อ้าวไม่แก่ผมนะ อ่านี่แหละครับผมวิธีเอาออกนะผมอันนี้ผมจะเอาออกเองนะทุกคนมาดูว่าจะเอาออกได้ครับ
เอา ออกเองนะครับ
อะไรนะเออ โอ้มันจะเอาออกอยู่ อันตรายนะเนี่ยผมว่าผมน่าจะเอาออกเองไม่ได้แล้วกอกายสิทธิ์นี้ น่าจะเอาออกไม่ได้ เมื่อกี้ผมเข้าทางไหนเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย
ติดรู ติดรู
ติดติดติดจริงเนี่ย คือแบบ
หนีบหนีบ
เนี่ยมันมันหนักเลยเนี่ย
ยัง ยังไงเนาะ เอามาออก
อ้าเดี๋ยว โอ้รถรถติดโอ้ เดี๋ยว
หันหน้าไปอีกทางหนึ่ง
อ่าทางนี้เรา
เออ เออ เกาะเพชร
เพื่ออะไรนี่ นะพี่ลองใส่ดู ฟังนี่หรอ อ่ะ ลง อ่ะ โอ้โห
เท่เลยอะ